มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดยายค่ะยายพันธุ์กับผู้ช่วยนะคะ โอ้ยตื่นแต่ตีสามตีสี่สิไปน้ำตกซื่อๆก็ได้แต่เป็นตื่นแต่เช้า
เรามาถึงนครพนมเลยเหรอเนี่ย
<laughs> นครนายกผู้ช่วย อันนี้อันนี้ไก่ย่าง
ก็บอก ก็บอกนครพนม
ส้มตำนครพนมอืมไก่หมุนของจีรพาแซ่บแซ่บค่ะ
อ๋ อ
เอฟ ซี ค่ะยายพันธุ์กับแวะซื้อไก่ค่ะนี่แหละทางเขาน้ำตกผู้ช่วยมีทั้งไก่มีทั้งส้มตำมีทั้งทุกอย่างขายปลาผงปลาเผามีหมดเลยผู้ช่วย ใครที่จะมาเที่ยวนครนายกมาจ้า
เพียบ
อืม
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีกิน
แมนค่ะหลายแห่งยายพันธุ์ก็จัดไปหนึ่งตัวค่ะ ไก่หนึ่งตัวแล้วก็ปลาหนึ่งตัว ส้มตำไปหนึ่งครก
ใช่
ขนมจีนด้วยข้าวเหนียวไม่ต้องยายพันธุ์นึ่งมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ่าเอาจ่ายเงินผู้ช่วยจ่ายเงินเดี๋ยวเราจะรีบไป เอาแบบว่าตาเสาเลยแบบว่าให้มีคนจักคนเลยคนแรกของน้ำตกเลยมื้อนี้
อืม
<laughs> เพราะว่ายายพันธุ์ไปจะไม่เอาคน จะไม่ถ่ายคน
อ๋อ
อ่า จะถ่ายแต่วิวธรรมชาติสวยๆเออยายพันธุ์ก็เลยตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งผู้ช่วย
อืม โอ้ตีหนึ่งเลยเหรอ
เช้าไปใช่ไหม
เช้าไป
ยายพันธุ์ตื่นตีห้าค่ะเออซุปน้ำหมอกน้ำไม้ยังก็ว่ากันไปค่ะเอาเขาเซเว่นซื้อขนมกับแก้มจักหน่อยผู้ช่วย
ดูดูดูบรรยากาศเป็นไง
ดีมากนะคะอ่ายายพันธุ์ก็บ่ได้ทายทางเขาผู้ช่วย
อืม
ไม่เป็นไรนะคะอ่าผู้ใดสิไปกันนั่นล่ะกูกอกกูเกิลมันว่าผู้ช่วย
ใช่ ใช
เออซื้อไปโลดค่ะ
่
ไปฮอดแน่นอนค่ะ เอาถึงเรียบร้อยผู้ช่วยก็จัดแจง
ที่ที่ตั้งโต๊ะ
ตั้งตั้งโต๊ะ คนอยู่ไหนผู้ช่วย
คนไม่มี
คนแรก
คนแรกเลยวันเนี้ย
ของน้ำตกเลยค่ะว้ายบรรยากาศดีเบิงค่ะ เอฟ ซี ค่ะยายพันธุ์ทายมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ ผู้ใดสิไปก็น้ำตกตายายนครนายกค่ะ ใส่พิกัดไปโลดค่ะ
โห น้ำนี่เย็นเนาะไหลสบายเย็นสบายเลยดูดิ
เย็นมาก แล้วน้ำกำลังดีด้วย
ใสใส
ใช่ แล้วก็ไหลแบบไม่แรงด้วยนะผู้ช่วยดูปลาดีดูปลา
ใช่ มีปลาด้วยนะ
ออมายังไงคะเอฟ
ปลาปลาอะไรรู้ไหม
ซี ค่ะ ปลาอะไร
ปลาซิวอ้าว
อุ้ยทำไมอ้าวล่ะ
ก็ตัวใหญ่ไง ตกใจไงอ้าวอย่างนี้เนี่ย
<laughs> โอ้ยผู้ชายก็บอกไปนะ เอาแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายยังไปค่ะ เอฟ ซี ขานี่ บรรยากาศแบบนี้เตรียมเขากินพร้อมทีมผู้ช่วย
คือมาถึงเนี่ยประมาณแปดโมงครึ่ง
อืม
หิวข้าว ก็เลยต้องจัดชุดใหญ่เลยเนี่ย
นี่แหละค่ะ นี่ปลาเผาแต่ยังก็จัดแจงลงในโต๊ะห้าวโต๊ะเราก็มีทุกอย่างเรามีหมดเราซื้อมาหมดนะผู้ช่วยเนาะ
ใช่
นี่ข้าวเหนียวซุปหน่อไม้ยายพันธุ์ก็มาถึงน้ำตกด้วยนะผู้ช่วยนะ
ไม่ใช่ซุปสิ
เออเออก้อยก้อยโอ้ยยายพันธุ์ก้อยตื่นตั้งแต่ตีห้านั่นแหละค่ะ
ก้อยหน่อไม้
เอฟ ซี ขาก้อยมาเผื่อแบบกับข้าวมันมีน้อย แต่ไม่น้อยเลยค่ะ
เพียบ
<laughs> เยอะมาก
เยอะมาก
เออเป็นยังไงบรรยากาศ
บรรยากาศดีเย็นสบายโอ้
โอ้โห
สดชื่น
ครั้งแรกของยายพันธุ์นะคะ น้ำตกตายายนี่ปกติวังตะอะไรนะน้ำตกตะไคร้น้ำตกตะเคออะไรไปไปมาหมดแล้วสาลิกงสาลิกา
อืม
ตายายนี่ครั้งแรกผู้ช่วย
อืม ใช่
อ่าเอากินไปค่ะ คนจะถ่ายก็ถ่ายรูปไปเซลฟี่ไปโอ้จะจะได้กิน อืม
ก็จะพร้อม
กว่าจะพร้อม
พร้อมก็จะครบ
เออก็จะถ่ายพร้อมจะสิครบก็สิพรอบจะสินั่นนนนี่โอ้ธรรมดานะผู้ผู้หญิงก็ต้องสวยผู้ช่วย
ใช่
เออ
ไม่สวยไม่ได้ เดี๋ยวไปลงไม่ได้โซเชียลนะ
อืม อ่า <laughs> เอากินเขาค่ะกินเขาได้เวลาแล้วแฮนไปโอ้ยอร่อยทุกอย่างเนาะวันนี้เนาะผู้ช่วยเนาะ
อร่อยทุกอย่างมากเลยนะ
มีอะไรมั่งนะอร่อย
ก็มีปลา
เออ
ปลาแล้วมีไก่
อืม
มีไก่แล้วก็มีซุป
อืม
มีไอ้มีก้อยหน่อไม้นะ
เอออร่อยทุกอย่างบอกเลยว่าหรือว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวผู้ช่วยเลยอร่อยขนาดนี้
อาจจะจริง
เนาะ
บรรยากาศมันได้ไง
ปกติยายพันธุ์ลดหุ่นยายพันธุ์ไม่ค่อยกินนะคะแต่ว่าไปน้ำตกยายพันธุ์กินตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยผู้ช่วย
นี่ยำก็อร่อย
เนี่ยอันนี้ซื้อซื้อที่ที่น้ำตกนะเขามีขายเออยายพันธุ์ก็ซื้อข้างนอกด้วยแล้วก็เอ่อถ้าเราไม่อิ่มก็ไปซื้อที่น้ำตกได้มีทั้งยำมีส้มตำมีคอหมูย่างมีปิ้งไก่มีครบทุกอย่างเลยผู้ช่วย
ที่น้ำตกมีขาย ใช่
อ่าหรือจะว่าจะซื้อเข้าไปจากข้างนอกก็ได้ค่าเข้าเป็นยังไงผู้ช่วย
ก็เข้าสามสิบบาทต่อคน
โอ้
เป็นไง
อะไรอีกมีค่าอะไรนะสองร้อยนะ
อ๋ออันนั้นค่าขยะ
โอ้ถ้าเราต้องเก็บขยะออกไปทิ้งด้วย
ต้องเก็บไปทิ้งด้วย
โอ้นี่ค่ะน้ำตกตายายเลยค่ะได้บอกพิกัดแล้วสองเทือแล้วค่ะผู้ใดสิไปก็ไปยายพันว่าบรรยากาศดีแล้วก็น้ำเล่นกำลังได้ผู้ช่วย
ดูดูผู้ช่วยสร้างเขื่อนเสร็จแล้ว
จ้างเกินทำไมอ่ะ
เขื่อนกั้นน้ำไว้
อ๋อให้ให้มันไหลมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ให้ไหลเบาๆแล้วก็เล่นสบาย
อืมหลังจาก หลังจากนั้นผู้ช่วยมันก็ลงไปเล่นเลยค่ะ เอฟ ซี ขาสุสีลงได้เพิ่นว่าน้ำเย็นแห้งแห้งว่าสั่นผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าไปเจอน้ำเย็นเพิ่นก็จะสุสีลงได้นะคะ เอฟ ซี ขาเออพอลงได้บัดนี้เอิ้นจังได้ก็บ่ยอมขึ้น
ไม่อยากกลับ
เออ
วูมเย็นสบายนะดูเนี่ย
ผู้น่ะกิ่งคุมลุมคุมลุมอยู่คนเดียวอีเฮาก็สิเก็บของเก็บหยังแล้วเอิ้นขึ้นก็บ่ยอมขึ้นเพิ่นว่าเพิ่นเย็นแห้งค่ะ เอฟ ซี ขาเออ
เย็นดี
อืม
ไปแช่แล้วเหมือนสปาเนี่ย
อ่ะหนึ่งปีไปครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกผู้ช่วย
ใช่
เออน้ำตกมันก็มีปีปีละเทื่อนั่นล่ะอืมมันบ่ได้มีหลายหลายเทื่อดอกแม่นค่ะมันมีบ่กี่เดือนเนาะเอาลอยไปขึ้นเด้อขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
ตลอด อืม
ไปเก็บของกลับบ้านได้แล้วมันสี่ห้าโมงแล้วผู้ช่วยโอ้
โอ้ย ไม่ไม่ได้ขออีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
เจ้านี่ก็ปวดกระโพเนาะพุ่นน่ะ
ก็เย็นดีไงโอ้โหคนมาเล่นเนี่ยมาถึงน้ำตกมันต้องเล่นน้ำตก
อืม แม่นบ่แต่ว่า
ใช่
ยายพันธุ์ไปน้ำตกบ่ถึงตอนนี้แบบนี้
ไม่ถึง
ยายพันธุ์ไม่ได้เล่นนะคะมีผู้ช่วยเล่นคนเดียว <laughs> ยายพันธุ์ไม่ได้เอาชุดไปค่ะ เอฟ ซี ขา
ใช
ผู้ช่วยเบิ่งก็กิ่งไปกิ่งมาอยู่นี่ล่ะเออแต่ยายพันธุ์ก็ย่านแต่ฝนตกนะคะเบิ่งระดับน้ำตลอดเลยย่านน้ำป่ามากกับพ้องกันผู้ช่วย
่ คือข้างๆน่ะไปไม่ได้เลยนะดูน้ำแรงมากเลย
จังได แรงอยู่นะแรงอยู่นะ
ใช่
ถ้าเราไปนี่ก็คือมันจะพัดเราเลยเด้เอออ่ะถึงบ้านเรียบร้อยฝนตกโอ้ยคักเนาะ
ใช่